เริ่มก่อนครับห้า สี่สาม
มาดูที่บูธแรกครับ เราใช้ชื่อว่าเศรษฐกิจปิดโอกาสทำไมถึงปิดโอกาส แล้วก็มองดูแล้วมีก้าวไกลมินิมาร์ทมาลองทำความรู้จักกิจกรรมก้าวไกลมินิมาร์ทกันดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สส อเอดนะครับแล้วก็สสแม็กกี้ครับสสเอดจาก
ครับ ครับ มีนบุรีกรุงเทพมีนบุรีครับสมุทรแล้วก็สะพานสูงนะครับพี่ครับครับพี่
กรุงเทพมหานครมีนบุรีนะครับ ครับ
ที่เขตสามนครราชสีมาครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธก้าวไกลมินิมาร์ทมันมีความสนุกสนานทำไมอะไรยังไง
ครับ โอ้ ไม่มาแล้วเสียใจนะ
ครับผม
เรามีงบให้จะเป็นแม็กกี้งบเรากี่ล้านครับพี่ครับกี่แสนครับพี่
ใช่ครับ
อ่า
งบเราห้าแสน
ห้าแสน
ล้านบาท
ล้านบาท
ห้าแสนล้านบาท เอ๊ะคล้ายๆกับงบใครบางคนนะ แต่อันนั้นเนี่ยเขาได้แค่อย่างเดียว
ใช่
ก็คือเป็นเงินที่เอาไว้ทำดิจิตอลดิจิตอลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อ่า
อ่ะใช่
นะ แต่ของเรา
ของเรา
พูดเรามีให้เลือกกว่าเกือบเกือบสี่สิบ
ห้าสิบโครงการเยอะแยะ
นโยบาย นะครับนะแต่ตอนนี้เราออกประมาณสักสี่สิบก่อน
ใช่
แต่เรามีกว่าห้าสิบที่เรามีสามร้อยนโยบายถูกไหมครับพี่
อ๋อเยอะมาก
ครับ
ในบูธนี้เนี่ย
ครับ
คุณคุณผู้ที่เดินเข้ามาในมินิมาร์ทเนี่ยจะจะแทนตัวเองเป็น คนใช้เงินห้าแสนล้าน
ๆอ่าคุณ
คุณมีเงินในกระเป๋าห้าแสนล้านบาท
คุณมีเพดานการใช้เนี่ยห้าแสนล้านบาท
ครับ
อ่า
อิ่มๆไปเลย
คุณจะจับจ่ายใช้สอยกับนโยบายอะไรซึ่งในแต่ละนโยบายจะมีราคาบอกว่านโยบายนี้ราคาเท่านี้ต่อปี
อ่า อ่า สมมุ
ตัวอย่าง